เรื่องราวของยอดทีมทีมหนึ่งในลาลิก้าสเปน อย่างสโมสรจิโรนาที่สามารถสร้างเซอร์ไพรส์ขึ้นมาอยู่บนจ่าฝูงของลาลิก้าสเปนได้ แม้จะผ่านไปแล้วถึง 17 นัด แต่แพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้น ทั้งๆที่พวกเขาเพิ่งขึ้นมาเล่นในลาลิก้าเมื่อฤดูกาลที่แล้วเพียงเท่านั้น หรือพวกเขากำลังจะกลายเป็นม้ามืด ที่กำลังสร้างเทพนิยายเป็นของตัวเอง แบบเลสเตอร์ซิตี้ที่ปาดหน้าทีมใหญ่ๆไปคว้าแชมป์ได้ แต่มีน้อยคนนักที่จะรู้ความลับสู่ความสำเร็จของสโมสรแห่งนี้ ว่าทำไมพวกเขาถึงก้าวเข้ามาอยู่ในจุดนี้ได้ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับสโมสรแห่งนี้ ว่าพวกเขาเป็นใครมาจากไหน และทำอย่างไร ถึงห้าวเป้งไปท้าชิงบัลลังก์กับสองยักษ์ใหญ่แห่งสเปน อย่างบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดได้ จิโรนานั้นเป็นสโมสรจากแคว้นกาตาลุญญาประเทศสเปน ก่อตั้งเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม ปี 1930 มีสนามเหย้าที่ชื่อว่ามุนติลิบี ซึ่งมีความจุ 13,500 ที่นั่งเท่านั้นเอง ขณะที่สนามของบาร์ซ่าจุได้กว่า 90,000 คน แต่เดิมนั้นจิโรนาเป็นเพียงสโมสรเล็กๆ ไม่ใหญ่มาก วนเวียนอยู่ในลีกรองของสเปนซะเป็นส่วนมาก จะมีขึ้นมาเล่นในลาลิก้าบ้างเป็นครั้งคราว แต่สุดท้ายพวกเขาก็ต้องตกชั้นกลับไปลีกรองตามเดิม และมันก็วนเวียนมาแบบนี้ตลอดนับตั้งแต่ที่พวกเขาได้ก่อตั้งสโมสรมา จุดเปลี่ยนสำคัญของจิโรนานั้นเกิดขึ้นในวันที่ 23 สิงหาคม ปี 2017 เมื่อพวกเขาได้ทำการเปลี่ยนแปลงเจ้าของใหม่เป็น City Football Group บริษัทลูกของกลุ่มทุนอาบูดาบียูไนเต็ดกรุ๊ปโดยให้ถือหุ้นไป 44.3% และอีก 44.3% ถือโดยจิโรนาฟุตบอลกรุ๊ปที่นำมาโดยเปเล่ กวาดิโอลา น้องชายของเป๊ป กวาดิโอลาพี่โลนซ่าผู้จัดการแมนซิตี้ของพรีเมียร์ลีกนั่นเอง ส่วนหุ้นที่เหลือก็กระจายเป็นของรายย่อย พูดง่ายๆ ตอนนี้จิโรนามีเจ้าของร่วมกัน 2 เจ้า คือกลุ่มทุนที่เป็นเจ้าของแมนซิกับน้องชายของเป๊ปนั่นเอง การที่พวกเขาได้มาเกี่ยวดองกับแมนซิตี้นี่แหละ ก็ทำให้พวกเขาได้รับสิทธิประโยชน์พิเศษ ที่จะได้แมวมองฝีมือดีเข้ามาช่วยเฟ้นหานักเตะฝีเท้าดี ราคาถูกมาอยู่กับทีม แถมยังได้ใช้สิทธิ์ในการยืมตัวผู้เล่นเยาวชนฝีมือดี ที่แมนซิตี้ไม่ใช้งานเอามาเสริมทัพได้อีก เรียกได้ว่าเป็นสิทธิที่พิเศษสุด
Very good.
ๆ ซึ่งนักเตะที่พวกเขาได้มาจากการเป็นสโมสรในเครือของซิตี้กรุ๊ปนั้น แต่ละตัวที่ได้มาก็สามารถยกระดับทีมได้ดีเลย ยกตัวอย่างเช่น ดาลี่บิน อดีตผู้เล่นของแมนยูที่ได้มาแบบฟรีๆ เปาโลกัสซานิก้าผู้รักษาประตูจากฟูแล่มไอ้นี่ก็ได้มาฟรี วิกตอร์ ไซกันคอฟ ปีกตัวจี๊ดที่ได้มาจากดินาโมเคียฟเพียงแค่ 4.3 ล้านยูโร และยานเกลเอเลล่ากับยานคูโต้สองเยาวชนฝีมือดีที่ซื้อและยืมตัวมาจากแมนซิตี้ และหัวเรือใหญ่โค้ชมิเกลซานเชสของพวกเขาเป็นผู้ที่นำแท็กติกของเป๊ป กวาร์ดิโอลาและเดียโก้ ซิเมโอเน่นำมาผสมผสานกันจนออกมาได้แผนการ 4-1-4-1 ที่เข้ากับจิโรน่าแบบพอดิบพอดี จนเขาสามารถพาทีมเลื่อนชั้นเข้าสู่ลาลิก้าได้ในปี 2022 และมีผลงานที่ดีต่อเนื่องมาจนปัจจุบัน ในฤดูกาลนี้จิโรน่าไม่ได้คาดหวังว่าจะบินสูงมาขนาดนี้เลยด้วยซ้ำ เดิมทีแค่รอดการตกชั้นสำหรับพวกเขาก็นับว่าน่าพึงพอใจแล้ว แต่ฟุตบอลลูกกลมๆ บวกกับผู้ชายกำยำ 20 คน วิ่งไล่เตะไปเตะมา อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ ก็ทำให้ในฤดูกาลนี้ พวกเขาทำผลงานได้ดีแบบผิดหูผิดตา จนสามารถพาตัวเองขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งของจ่าฝูงลาลิก้าได้ ในตอนแรกๆ ใครๆก็คิดว่าพวกเขาคงเป็นแค่ช้างที่ปีนต้นไม้ ขึ้นไปอยู่บนนั้นได้ไม่นานหรอก เดี๋ยวก็ตกลงมา ซึ่งมันก็เหมือนอย่างคำที่คนอื่นว่าจริงๆ เพราะในเกมที่พวกเขาต้องเจอของจริงอย่างเรอัลมาดริดตัวเต็งแชมป์ของปีนี้ พวกเขาก็โดนมาดริดบุกมาสอนบอลคาบ้านถึง 3-0 ซึ่งหลังจากเกมนี้ใครๆก็คิดว่าจิโรน่าฟอร์มน่าจะแผ่วลง และค่อยๆหายไปจากสารระบบลุ้นแชมป์ แต่ช้าก่อน นี่จิโรน่านะ ไม่ใช่อาร์เซนอล เพราะจิโรน่าเรียนรู้จากความผิดพลาดครั้งนั้น และปรับปรุงฟอร์มของตัวเอง จนพวกเขากลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้ง และตอกย้ำความแข็งแกร่งโดยการบุกไปถล่มเจ้าบุญทุ่ม บาร์เซโลนาแชมป์เก่าจากปีที่แล้ว ด้วยสกอร์สุดงาม 4-2 ทำให้พวกเขาสามารถปักหลักในตำแหน่งจ่าฝูงได้อย่างเหนียวแน่น และเป็นการออกมาประกาศให้โลกรู้ว่า พวกเขาพร้อมที่จะท้าชิงแชมป์กับเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาแล้ว เท่านั้นยังไม่พอ ใครจะไปเชื่อว่าพวกเขาคือทีมที่มีเกมรุกที่ดีที่สุดในลาลิก้า เพราะพวกเขายิงในลีกไปแล้วถึง 38 ประตู นำหน้าเรอัลมาดริดทีมอันดับ 2 ที่ทำได้ 34 ประตู เห็นอย่างนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าปีนี้พวกเขามาดีจริงๆ สุดท้ายนี้เราก็ต้องรอดูกันยาวๆ ว่าจิโรน่าจะสร้างเทพนิยายเป็นของตัวเองฝ่าด่านทีมยักษ์ใหญ่ที่มีสตาร์เต็มทีมไปเป็นแชมป์แบบที่เลสเตอร์ซิตี้ทำได้หรือไม่ ใครจะบอกว่าปาฏิหาริย์ไม่เกิดซ้ำสอง คงจะต้องคิดใหม่ เพราะพวกเขามาแล้วจิโรน่า